พุ้นน่ะ โอ้ ป๊าดโธ่ มา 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 กินข้าวนำเดียวครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ป๊าดโธ่ แหนมใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ น้องครูจุ๋ยครับ น้องครูจุ๋ยส่งมาให้กินครับ โอ้โห ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากก็สั่งทางเพจ กินแซ่บแบบนัวๆ นะครับ ของครูจุ๋ยได้นะครับ กินมารอบนึงนะครับพี่น้อง แซ่บครับผม มาแกะซิมกันอยู่เลยครับ บาดนี้ มา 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 มีพริกพร้อมครับข้างใน นะ เอาก้อนนี้ แกะจั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ย ข้าวเหนียวมาเลยบาดนี้ มา ขออนุญาตจวดก่อนครับ นี่ ข้าวเดียวดีครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีครับ โอ้ย เอามา โอ้ แกะเลยครับ โอ้ เอาชิ้นใหญ่ก่อนเลยครับ นะ โอ้ มันแพ็คมาอย่างดีเลยครับผม บ่มีฟิวเลยครับ โอ้ แพ็คอย่างแน่นเลยครับ มา โอ้ย เดี๋ยวนะ น้อง ห่อมาสองชั้นเลยครับ โอ้ แพ็กเกจอย่างดีนะครับ มาชิมไปพร้อมกัน ชิมมารอบนึงแล้วแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ มีพริกมานำครับพี่น้อง ปาดโถ ปาด พุ้นน่ะ โอ้ พริกตกครับพี่น้อง พริกตก แซ่บๆ แล้วครับพี่น้อง โอ้โห นะ กับแกล้มก็ดีครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ นี่เลย มันเป็นหอมรอเลยครับ หอม คำใหญ่ๆ เลยครับ กับแกล้ม โอ้ สุดยอดครับ มีพริกเพิ่นก็เพิ่มมานำครับ มีกระเทียมมานำ ข้าวก็แซ่บครับพี่น้อง อันนี้เวลาไปไฮ่ไปนาครับ แกะออกมากินได้เลยครับ ขออนุญาตจวดอีกเป๊กหนึ่งครับพี่น้อง เอาดีครับ ทอดแล้วครับ มีก้อนน้อยก้อนใหญ่นะครับพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ ซอยจุ๊แหนมครับ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นก็ได้ครับแบบนี้ อู้ พี่น้อง คักๆ เลยครับ พริกเต็มๆ เลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย กับแกล้มก็แซ่บครับพี่น้อง มีพริก มีพริกมาเฮือนำ เบิ่งครับ อันนี้เป็นแบบพริกหน่วยนะครับ อันนี้ แต่อันนี้สิเป็นแบบมีพริกสับเสิร์ฟมาในตัวนะ โอ้ย เนี่ยนะครับ โอ้ย หนัง หนังเป็นหนังเลยครับ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หนังหมูแซ่บ พอดีเลยครับ บ่ส้มเกินไป พอดีแซ่บ แต่ผู้ใดมักส้มกว่านี้ก็อาจจะเอาไว้อีกมื้ออื่น พอดีครับ แต่ผมมักส่ำนี้แหละ พอดีแล้ว ครูจุ๋ยส่งมาเฮอประมาณวันจันทร์นะครับ ฮอดเมื่อวานนี้ยามมื้อแลง ฮอดวันอังคารยามมื้อแลง เบิ่งหนัง สุดยอดพี่น้อง สายกับแกล้มครับ สั่งเลยครับ เวลาไปไฮ่ไปนาครับพี่น้อง สามารถเปิดออกมากินได้เลย เวลาไปดำนาไปเกี่ยวข้าวนะครับ กับสายกับแกล้มนะครับ เบิ่งหนัง หนังย่างนุ่มนะครับ หรือสิกินเล่นก็แซ่บครับพี่น้องนี่ บ่กินกับข้าวก็ได้ มักหนังมัน อันนี้แบบมีพริกในโตครับ สุดยอด พอดีกินครับพี่น้อง ส้มเกินไป โอ้ สายกับแกล้ม สายอยู่ไฮ่อยู่นา ไปท่งไปท่า เฮ็ดสวนเฮ็ดนานะครับ สามารถสั่งซื้อทางเพจกินแซ่บแบบนัวๆ ของครูจุ๋ยนะครับ โอ้ แซ่บอีหลี น้องลา แซ่บ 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 ขอบคุณน้องคุณครูจุ๋ยหลายๆ ครับมื้อนี้ โอ้ กินเบิ่งรอบที่สองก็แซ่บ สุดยอดครับพี่น้อง หนังเป็นหนังเลย นุ่มๆ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ผู้ใดเยอะก็สั่งไปทางเพจของครูจุ๋ยนะครับ กินแซ่บแบบนัวๆ รับประกันนะครับ แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แซ่บ มา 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 โอ้ หนังมันนุ่มเด้ มาลองมา กับแกล้มก็แซ่บอย่างดีเลย